เอาใส่ตาอีแม่ยัดเข้าไป ยัดแท้ยัดว่าละมื้อนี้
อืม
ยัดบ่ให้ของให้ข้า
ในถุงเสือก็มีเด้อ
แน่ โอ้ปืดเอาอีแม่
สีสันเพิ่น ปาดปวดผู้
ปาด เก็บเห็ดน้ำงะเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับ
ปืด ปาดจุ่มนี่
งามเนาะ จุ่มหูครับผม
จุ่มงามคักเนาะจ้ะ
แดงจริงคืน
ปาดคู่นี่
งามครับ
สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจากกะเดภาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจ้ะมื้อนี้ก็มาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะมาพ้อกันในวันที่สิบสามพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ ภาพพญายแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเขาป่าหาเฮ็ดคือเก่าครับผมพิกัดไม้ก็อยู่ทางบ้านสังหอมครับผมหมู่เจ็ดตำบลห้วยขาครับผม อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมไป มาลุ้นมาชมน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับมาหาเห็ดน้ำหลวงน้ำหลานบรรยากาศเช้าๆมื้อนี้ก็สิขอใส่แบตซอยแน่เนาะ
จ้ะ
ครับผมเพราะว่าน้ำปลากลมลงก็อยากมืดแน่ครับผม ไปลุยน้ำหลวงน้ำหลานเลยครับให้เป็นลุงในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับผมมาพอเฮ็ดแดงกอแล้วครับ ขอใส่แบตซอยในจักหน่อยครับผมเพราะว่า จังสีแจ้งเนาะ
แดงก็ แม่นจ้ะ
ครับมาพอ ก็สิใส่ บางหมองก็บ่ใส่บางหมองก็ใส่ไปสั่นล่ะครับมองได้มือแห้งก็สิใส่แบตเนาะ
จ้า
ครับ
จูมงามคักเนาะจ้ะ
ฝนบานทั้งหลังฝนหายกว่าอันผ้าขาดดาวน์โหลด
โอ้ย
แล้วมันจานใส่เข่า ไงครับ
คักแฮงเนาะ
ว่ามันของทางเหนือครับผมดอกหนึ่ง ครับน้องเพื่อนก็ยังใส่แบตอยู่เด้อครับแต่ทางนอกแจ้งอยู่ครับทางในมืดครับผม ก็เขียวดอกนึง
แดงกอเด้อจ้ะ ปาดจุ่มนี่
งามเนาะ จุ่มหูครับผม
ปาดจุ่ม
งามครับ
ปาดดอก
งามเนาะ
ปาดดอก
เมื่อวานจะได้ก็บ่เห็นเนาะ
โอ้ยขา
ขากับขาโผดขาโผ
จูมเพิ่นนะจ๊ะ
จุ่มบัดหน่อยโพด
ปาดจูมนี่
ใหญ่เนาะ ขาแดงจังหน่อย
จูมเพิ่นนะจ๊ะ
อืม
จูมงามคักเนาะจ้ะ
แดงจริงคืน
ปาดคู่นี่
งามครับ
อุ้ยจุ่ม
งามอีหลี บานนี้ครับงามครับ
บานไหมเนาะจ้ะ
กำลังหมุนเนาะ มีอากาศในจังน้อยเด้อครับดอก มีอากาศ
น่าแหละเนาะจ้ะ
แม่นครับ
อืมจูมเพิ่น ขา
ดอกนี้ครับ
เจ้าของ ก่อแดงเนาะจ้ะ
แม่นครับ ตูมเพิ่นเด้อครับ กำลังหมุนกำลังแท่ง
บื้อขาอยู่เหลือกเนาะจ้ะ
มาแลเด้อครับ ดอกงามๆครับ
อยากบานแล้วเนาะจ้ะ
แข็งอยู่ มาแลเนาะ
แม่นนี่เด็จูมเพิ่น
ก็ต้องหมุนเนาะ
กำลังหมุนขึ้น
น้ำกันเลยครับกับแดงนาสับ บานตัวนี้งาม
บานแข็ง
ก็ต้องบานใหม่ บานงะพุ่นเนาะ
นั่นแหละเด้อจ้ะ นั่นแหละเนาะจ้ะ
แม่นครับ
มีแนวกัดเนาะ
น่าแหละเด้อครับ ดอกใหญ่ๆงามๆครับผม
หนาคักเนาะจ้ะ
อืม
จูมงามเนาะจ้ะ
ตัดขาแล้ว แข็งดีเด้อครับล้างง่าย
ปาดดอกงามคักเนาะจ้ะ
อืม
ปาดดอกนี่
งามคักเนาะ
จ้ะ
ปังแต่ละดอก
ปาดบานนี่ บานใหม่เนาะจ้ะ
อืม
จูมเนาะจ้ะ
อืม โอ้ดอก เอ้า เต็มตาเลยครับเอ้าสองดอก มันนี้พอแต่ดอกใหญ่ๆ
เมื่อวานบ่ได้มาเนาะจ้ะ
แม่นเมื่อวาน ขุด ขุดจิปมแล้วก็ผักเนาะตากเข่า
จ้ะ
เต็มกระตาโจโก
มาพี่มาพี่ โอ้จูมนี่
งามเนาะ
อืมบานเพิ่นเนาะจ้ะ
บานก็ยังแข็งอยู่เด้อครับยังดีอยู่ ทองยังขาวเนาะ
นี่จ้ะ
ถือว่างามครับผม สองดอก
บานใหม่ๆ บานเมื่อคืน เพิ่นน่ะท้องเพิ่น เฮ็ดหน้าแหล่เนาะจ้ะ
แม่นครับ นั่นแหละงามๆเก็บแต่เด็กนั่นก็งามอยู่ แจงมาให้งามกว่าเก่าบาดนี้เอ้า บัดสิมาน มานก็บ่ยาก ยัดเขา บู๊ดอกนี่แห้งแก้วแห้ง งามคัก เอ้า กลุ่มแดงกอครับผม จีเพิ่น ก็
ก่อนหน่อยเนาะจ้ะ
กอหน่อยเด้อครับแซ่บคือกัน
บ่ขมบ่เฟือนเนาะจ้ะ
นี่ หนึ่งดอกหนึ่ง อีกก้อนหน่อย อือ ปาด
หลายดอกอยู่เด้อจ้ะ
บ่เบิดเด้อเห็ดนี่
อืม บ่เห็นบ่
บ่เห็นดอกหน่อยเห็นแต่ดอกใหญ่
โอ้
ข้าแนมแต่ดอกใหญ่ โอ้ โอ้ เบิด ดอกใหญ่ๆใส่อวบๆบ่มีกระตาใส่ดอกบาน
อืม
มื้อนี้เอากระตามาหน่วย
หน่อยหนึ่ง
หน่วยเดียวครับ หาไปเลาะแถวนี้
อ้าจูม
งามเนาะ
จูมเพิ่นเนาะจ้ะ หมาแฝดตัวนี้
สองเอาไปใส่กระตา
ตาคงไหวแล้วถือบ่ได้
โอ้ยดอกนี้มันคือคักครับ ฮึ
ปวดโผเนาะ
ไม่ไงเบิ่งก่อน
ปาด
ปื๊ดเอาอีแม่
สีสันเพิ่น
เอารวมเพิ่น งามๆอยู่ครับ ไม่ทางตาว่าเจ็บตาเอาใส่ตาอีแม่ยัดเข้าไป ยัดแท้ยัดว่าละมื้อนี้
อืม
ยัดบ่ให้ของให้ค่า
ในถุงเสือก็มีเด้อ
แน่ โอ้
เสือบางไดเนาะ
ยัดลงไปน้ำหมูนั่นละ เออ
เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงในรถเนาะจ้ะ
อือ ลุ้นกันต่อครับผม ก็ เป็นดอกหนึ่ง
บานเนาะจ้ะ อืมจูม
กำลังสีใหญ่ เห็ด
อ๋ออันนั้นเฮ็ดอัน
เห็ดแดงอะนะ
เฮ็ดกอ กออิหยัง
กอด่างเห็ดกอด่างเด้อครับแกงแซ่บแซ่บตัวนี้
แม่นจ้ะบ่
นี่ดอกหนึ่งนี่นี่นี่
หึ่นเนาะ บ่หึ่นบ่เฟือนเนาะจ้ะ
บ่แซ่บนิ่มกว่าเห็ดกอใหญ่
ตัวนี้กอใหญ่บ่
อืม
ป๊าดปวดโพ
ป๊าด เก็บเห็ดน้ำงะเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับ
ปืด
กอแดงหลวงครับผมนี่น้องเพชรเห็ดปวกโพนได้ดอกหนึ่ง
เนาะ เห็ดปวก
ใส่ถุงแล้วครับบาดนี้ โอ้
ป๊า
ย
ด จะจูมคักๆเนาะจ้ะ
บ่ได้ ดอกนั้นได้ปะ
ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่ดอกดอกนั้น ก้อหน่อยครับ กอด่างเนาะ
กอด่าง
กอแดงนี่ครับ
เขาบ่
เท่าบ่บ่เท่าแล้ว
เขาเลย
บ่ได้ ครับผม ไปเลี้ยงเห็ดใหม่เนาะ
จ้ะ
เพื่อความสวยงามครับผม คุยจิโปมหลายหลายแทน
พูดบ่
ทำไมครับยังกุด <laughs> นี่มีแต่ดอกงามๆตัวนี้เป็นเห็ดนาแหล่เด้อครับแล้วก็เห็ด
มือมันเนาะจ้ะ แม่นจ้ะ เป็นเห็ดรวมเนาะจ้ะ
เห็ดปวกขาวได้ดอกหนึ่ง
แม่
ปวกโพก
เหลือตา
เหลือตามา แล้วก็ตาเห็ดจุ่มกุ้ม
มือนี้โศกมัน
มานแห้ง ถือว่ามานครับจำ
จ้ะ ตานี่สิเป็นเห็ดกอล้วนๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ ตัวนั้นก็สิมีเห็ดแดง กอด่างเนาะ
จ้ะก็เห็ดหน้าแหล่เนาะจ้ะ
แต่ว่าบ่แม่นแดงด่างเด้อครับคนละแนวเนาะ
จ้ะเพิ่นนี่บ่บ่มีรสชาติเฟื่อน
หวานหวานแบบเดียวกันกับเห็ดกอครับผม
แม่นจ้ะบ่ขมเนาะจ้ะ
แม่นครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมทั้งในและต่างประเทศก่อนเสียมลาพาจาก ก็ขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองได้ทองครับผมให้อยู่มั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลาน ไปโดนๆครับผมอำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ